ก็หน้ามันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าอะไรที่มันฝืนธรรมชาติเกินไปอ่ะมันทำได้ไม่นาน ก็ไม่เล่นไปเลย เพราะว่าไม่งั้น เราต้อง save สุขภาพจิตตัวเอง
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ไปออกรายการแฉนิดนึง
ค่ะ
แล้วกับประเด็นหน้าของเราที่อยู่นิ่งๆคนก็หาว่าน้องเหวี่ยง
หน้าเหวี่ยง
อ๋อก็พูดไปหมดแล้วอ่ะ
เออ เออ
ก็หน้ามันเป็นอย่างนี้ก็พยายามจะยิ้มมากขึ้นนะคะ
เออก็เห็นถึงขั้นในรายการบอกว่าจริงๆเราก็มีการแบบอยากจะพยายามเปลี่ยนในการปรับซ้อมยิ้ม
ซ้อมยิ้มใช่ไหม
ซ้อมยิ้ม
คือลองแล้ว แล้วก็ลองทำในที่สาธารณะ แต่มันรู้สึกว่ามันแปลกมาก
เออ
<laughs> แบบ
อ่า
เนี่ย
มันรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเองไหม
เออ
ไม่นะคะ เพราะโมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้โลกเปิดกว้างแล้วอ่ะ คือเหมือน คนเข้าใจว่าคนเรามี character ที่หลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เหมือนย้อนกลับไปในตอนที่เราแบบอยากจะเปลี่ยนในการที่แบบจะต้องฝึกยิ้มอะไรอย่างเงี้ยทำไมตอนนั้นถึงเราถึงแบบเปลี่ยนเออ
อยากทำ
โมรู้สึกว่าโอเค ถ้ามีคนแบบเตือนเรียกว่าเตือนแล้วกันว่าเอ๊ะถ้ายิ้มแย้มมากกว่านี้อาจจะดูน่ารักหรืออะไรอย่างเงี้ยโมก็เลยลองเอ๊ะลองดูว่ามันอาจจะดีขึ้นแต่สุดท้ายโมว่า อะไรที่มันฝืนธรรมชาติเกินไปอ่ะมันทำได้ไม่นาน
อืม
เพราะฉะนั้นโมว่าเราเป็นตัวของตัวเองที่เป็นแบบนี้แล้วก็อยู่เท่าที่เราสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่แบบ มีมารยาทเราก็ทำแต่ว่าอันไหนที่เราแบบนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยเราอย่าไปฝืนตัวเองเลยค่ะ ตั้งแต่ย้อนไปเลยตอนนู้นเนาะที่เรื่องแบบดราม่าตอนโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็หนักมากนะก็คนก็ด่าเป็นหมื่นคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ DM แบบเป็นพันเนี้ยค่ะ
รายการ อืม อืม อืม
คำด่าล้วนแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบเป็นเราทุกวันนี้แล้วก็ข้ามผ่านมันมาได้อะเพราะว่าโมมีครอบครัวแล้วก็เพื่อนที่ดี
เออ
ที่คน support โมแบบน่ารักอะค่ะ
อืม
ทำให้เราผ่านมาได้
เออ แล้ว
มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากเล่นโซเชียลไปเลยไหมตอนนั้นน่ะเพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะเกิน
ก็ไม่เล่นไปเลย เพราะว่าไม่งั้น เราต้อง save สุขภาพจิตตัวเองอะค่ะประมาณนี้ค่ะ
เออ แต่แล้วตอนนี้ก็คือพอได้เป็นเราแล้วสังคมโซเชียลเข้าใจก็คือ happy
คือจริงๆอะที่เห็นใน TikTok อะเป็นมานานแล้ว แต่แค่ไม่ได้มานั่งถ่าย ก็คือพูดจากับเพื่อนว่าเหมือนเล่ามีอะไรก็อยากแชร์เล่าอะไรให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็คือเล่าอย่างเงี้ยมานานแล้วแค่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้แชร์เท่านั้นเองค่ะ
นี่กลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกยังไงกับการเป็นว่าบางทีคนจะชอบ character แบบนี้ในสมัยนี้ จากแบบตอนที่เราเป็น
พูดยากอะว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบอะไรมันอยู่ที่รสนิยมของแต่ละคนนะคะ
อืม
อย่างทุกวันนี้ทุกคนยอมรับเรามากขึ้นแล้วเรารู้สึกแบบ มันเป็น comfort ที่ไม่สบายใจ
จะเรียกว่ายอมรับไหมมันก็ฟันธงไม่ได้อะเพราะว่าบางที
อืม
คนเราก็เอาใจยากเหลือเกิน <laughs> ค่ะ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าทำอะไรที่เราสบายใจที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นไปละกัน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ